สวัสดีนะครับทุกคนชาว Go City เรานะครับชื่อแซมนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าแซมไลฟ์โรแมนติกหรือว่าแซมโรแมนติกไลฟ์ก็ได้ครับมันสั้นตรงไหนเนาะโอเค แต่เรื่องนั้นก็อย่าไปสนใจเลยนะครับโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ภารกิจที่เราอยากทำก็คือ การถือกล่องบริจาคนะฮะแล้วก็เดินไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับ ตามสถานที่ต่างๆที่มีคนพลุกพล่านเยอะแยะมากมายนะครับ เช่น ถนนข้าวสาร วัดพระแก้ว เฮ้ย ก็อย่างนั้นก็คนเยอะดี ตาม อะไรอย่างนี้นะครับ สยาม ก็นั่นแหละฮะที่บอกไป เพลงที่ใช้นะครับคือเพลง Rock Jazz pop HipHop นะครับ ถือไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยนะครับ โอ้โหคงสนุก น่าสนใจมันน่าดูนะครับ แค่คิดแล้วก็มันแล้ว โอ้โอเค เหตุผลที่อยากทำนะครับก็คือ 1. อยากสร้างสีสันให้กับโลกนี้ 2. อยากสร้างกระแสใหม่ของวัยรุ่น ว่าทำสิ่งที่แตกต่างแนวๆ ก็อยู่ในวงโคจรของความดีก็ได้ 3. ทำให้คนอื่นได้มีความสุข มีรอยยิ้มนะครับ แล้วก็มีสีสันดีๆ ในชีวิต เป็นแรงบันดาลใจที่แตกต่าง โอเคฮะแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็เงินที่เราจะได้มานะครับ ก็จะเอาไปสมทบทุนเข้ามูลนิธิต่างๆนะครับ มากมายทำให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้คนที่มีความทุกข์มีความสุขขึ้น แล้วก็ทำให้คนที่เศร้าอยู่ยิ้มมาได้อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สู้ๆ แค่ลงมือทำโลกก็หันมาสนใจ ขอบคุณครับทุกคน บ๊ายบาย สู้